แม่แก้วสวัสดีค่ะ จะมาชวนทำสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริกไทยอ่อน วัตถุดิบก็จะมีเส้นสปาเกตตี้ มะเขือเทศ เจ็ดสิบ กรัม เห็ดแชมปิญอง แปดสิบห้า กรัม ไส้กรอก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม พริกกระเทียมสับ สี่สิบ กรัม พริกชี้ฟ้า สิบสอง กรัม หอมใหญ่ สี่สิบห้า กรัม พริกไทยอ่อน สามสิบ กรัม ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มสปาเกตตี้ในน้ำเดือด ใช้เวลาต้มประมาณ เจ็ด นาที หรือจนกว่าเส้นจะนิ่มตามต้องการ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมสับ ผัดจนเหลืองหอม ตามด้วยหอมใหญ่ พริกไทยอ่อน ไส้กรอก เห็ดแชมปิญอง มะเขือเทศ ผัดให้เข้ากัน เส้นสปาเกตตี้ที่ต้มแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน สุดท้ายใส่พริกชี้ฟ้า พร้อมรับประทานกับเมนูสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดพริกไทยอ่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ